สวัสดีสมาชิก
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ช่อง CUTEFUL นะครับจะพามาเล่นเกมเก่าที่มีชื่อว่า Super Puzzle Fighter 2 Turbo อ่านอย่างนี้ป่าวะ
Yeah.
เออใช่แหละ หรือเรียกง่ายๆก็ Street Puzzle ก็แล้วกัน นี่มันคือเกมต่อเพชรในตำนาน ทุกคนน่าจะรู้จักแต่เดี๋ยวจะเล่นให้หายคิดถึงโหมด Arcade ไป แบบยากเลยแล้วกันระดับเรามันต้องเล่นยากอยู่แล้ว
เอาวะ
สมาชิกเอาตัวไหนดีสมาชิก ให้สมาชิกเลือก
อ่าเคน
ตัวเคนนะจริงๆเล่นตัวไหนก็เหมือนกันแหละ โหดทุกตัว เนี่ยวิธีการเล่นก็คือมันจะสุ่มตัวละครมาสู้กับเรา
เจอกับตัวอะไรเนี่ย
เรา เจอตัว ฟิลิเซียเป็นแมวมั้ง แมวหรือสิงโตแมวแหละ
ม่วงเลย
เออก็ต่อเพชรไปเรื่อยๆนี่วิธีการเล่นง่ายนิดเดียว ต่อเพชรไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคอยดูว่ามันเล่นยังไงต่อ พยายามต่อให้สีเดียวกันอยู่ด้วยกันให้มันเป็นเพชรเม็ดใหญ่ๆ แต่อันนี้ที่เราทำเพราะว่าเราอ่ะจะสะสมสีแดง แล้วสีแดงก็ไม่ออกมาเลย นี่แล้วเห็นไหมไอ้
อ๋อที่ต่อไอ้ ด้านขวาเยอะๆใช่ป่ะรอสีแดงเหรอ
ใช่รอสีแดงซึ่งสีแดงไม่ออกให้กูเลย โอ้โหเล่นแบบนี้ เอาใหม่ทำลายบ้างเนี่ย พอต่อเพชรเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นก้อนใหญ่ส่วนไอ้กลมๆเนี่ยคือทำลาย ส่วนเพชรเนี่ยจะทำลายทุกสีเอ้ยจะทำลายสีนั้นทุกอันเช่นอันนี้เป็นสีเขียวมาสีเขียวพังหมดเลย
เออ
ไอ้สีฟ้าเริ่มนั่นแล้วเนี่ยแล้วพอเราทำลายเพชรใช่ไหมอีกฝั่งจะได้แบบทำโทษอ่ะ จะได้เป็นเพชรของเราใช่
โหโคตรเยอะเลย โดนเยอะ
ยิ่งทำลายเยอะมันก็ยิ่งได้เยอะไง แต่อันนี้ถือว่าวางแผนผิดพลาดนะเพราะสีแดงแทบไม่ตกมาเลย
กลายเป็นสีน้ำเงินตกมาเยอะกว่า
เออสีน้ำเงินนี่ไม่ได้ตกด้วยสีน้ำเงินคือสุ่มได้
อ๋อเออ
เนี่ย แล้วพอเราพังใช่ไหมเขาก็ได้แบบ เหมือนได้บทลงโทษของเราไปอ่ะ ยิ่งพังเยอะก็ยิ่งได้เยอะเนี่ยมันก็ลงมาเรื่อยๆซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีสีแดงออกมาในช่องที่2ช่องที่3ไง เราเลยพยายามต่อสีแดง
อืม
นี่ โอ้ตัวสีแดงมาอีกแล้วต้องทำลายทิ้งละ อันนี้คือเราอาจจะคำนวณสีผิดเพราะว่ามันไม่ออกมาให้เลยสีแดงที่เราต้องการ โอ้โหดูเด่นไม่มีเลยเนี่ย
น้อยสุดเลยสีแดงนะ
เราก็พังไปเรื่อยๆคอมโบเยอะยิ่งคอมโบทำเยอะเท่าไหร่เนี่ยอีกฝั่งจะยิ่งได้ บทลงโทษมากขึ้นเท่านั้น
อ๋อ
เราเลือกบทลงโทษแล้วกันนะ นี่ก็ชนะมาได้แล้วกัน อันนี้ถือว่าไม่ได้มีอะไรหวือหวา
easy
<laughs> เออ easy โหมด easy จริงป่ะเนี่ยเอ้ยโหมด hard จริงป่ะเนี่ย ตัวที่2เนี่ยสังเกตทางด้านขวามันจะบอกไว้ว่า เวลาเราสู้กับตัวนี้จะได้สีอะไรอย่างตัวเนี้ย มันจะเป็นสีแดงช่องซ้ายสุด2ช่องใช่ไหม วิธีการก็คือเรารู้แล้ว สีแดงมันจะตกช่องซ้าย2ช่องเราก็เอาสีแดงไว้สักช่องที่3ก็ได้นี่อย่างเงี้ย แต่เล่นกับคอมอ่ะคอมมันก็ไม่ค่อยจะพังเราอ่ะยกเว้นมันจะพังจนเราตายเลยอ่ะ คอมมันก็สะสมเก่งนะ
อืม
แต่ถ้าเล่นกับคนเนี่ยบางคนอาจจะแบบเน้นตอดไง เนี่ยคอมมันไม่ค่อยอะไรกับเราเว้ยมันจะรอทีเดียวอ่ะแล้วอัดเราตายเลย เราก็ต้องไวกว่าคอม สังเกตว่าคอมมันลงไวมาก เราต้องช่วงชิงความไวกับคอม นี่ ลงมาเนี่ยเห็นไหมสีเขียวเนี่ยไอคอมตัวนี้จะให้สีเขียวเยอะ อ๋อแล้วไอ้บทลงโทษอ่ะมันจะมีตัวเลขบอกใช่ไหมเห็นตัวเลขนะ ตัวเลขอ่ะมันจะลดลงทุกๆ1 turn คือ1ตาให้เราลงอ่ะ จะค่อยๆลดลงเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึง0อ่ะมันถึงจะกลายเป็นตัวเพชรให้เรา ซึ่งในระหว่างที่มันนับถอยหลังอ่ะเราก็สามารถทำลายได้นะ นี่เดี๋ยวให้ดูซึ่งตอนนี้เราไม่มีอุ้ยอยากได้สีแดงจังเลยอ่ะ เนี่ยต้องการไอ้กลมๆสีแดงอ่ะเพื่อทำลายสีแดงเนี่ยเอาไปเลยอุ้ยมันก็ทำลายกับเราเหมือนกันแต่มันเยอะกว่าหรือเปล่า เนี่ยมันจะหักลบกัน
มันไม่มันโดนมันโดน
อ๋อมันโดนก่อนนะ
เออ
มันมีหักกบกันด้วยนะโหมดเนี้ย
อะไรเพชรนี่ทำอะไรได้นะเพชรทำอะไรได้
เพชรก็คือจะทำลายสีนั้นน่ะทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ใช่เช่นเราลงเป็นสีเขียวเนี่ยก็เป็นสีเขียวก็โดนทำลายทั้งหมดเลย เราผ่าน2ตัวแรกไปอย่างง่ายดายไอ้ตัวนี้ สีค่อนข้างเละนะมันจะเป็นแดงสลับเหลือง แต่ก็อย่างที่ว่า เล่นกับคอมไม่ค่อยมีผล
อ๋อ
เล่นกับคอมก็เน้น
เจอคนใช่ไหม
เจอกับคนเมื่อไหร่เนี่ยรู้เลย เล่นกับคอมเนี่ยมาถึงก็ลงมั่วๆไปเลยอย่างเงี้ย เก็บแต่สีที่อยากเก็บ สีแดงโอ้ยเอาไปนี่ก่อน สีตัวนี้มันค่อนข้างเละอะถ้ามันทำลายเรานิดๆหน่อยๆนะมันจะออกเป็นแบบแดงสลับเหลืองนะถือว่าเป็นตัวที่เล่นยากอยู่ ดูดิแล้วเราจะเก็บสีแดงสีแดงไม่ออกให้เราเลย โอ้โห เอาไงดีวะอย่างนี้แล้วกัน
โอ้แต่
เห็นไหมมันเป็นแดงสลับเหลืองตัวเนี้ย ไปค่อยๆตอดค่อยๆตอดเล็กตอดน้อย
เอาวะ
โอ้แต่เราตอดไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
โอ้ย
นี่
สวย
รอดูต่อไปนี่ ทำลายตรงนี้ก่อนเพราะว่าอันไอแถวเนี้ยไอแถวที่มันตกลงมาเนี่ยถ้ามันเต็มเราแพ้เลย เราต้องเคลียร์แถวเนี้ยให้โล่งๆก่อน เนี่ยใส่ไป รับมาก่อนช่วงนี้ไม่มีอะไร เอาเลยแล้วกันเนี่ยอีก5 turn รู้เรื่อง ถ้ามันไม่ตายก็เราตายเองอ่ะ มาเลย
ตาย
เฮ้ย
อุ้ย
มันยื้อ
<laughs>
นี่
เกมมันดีนะต้องแบบนึกว่าจะแบบแค่แบบลงอย่างเดียว คุณต้องแบบใช้ ความคิดนิดนึงด้วย
นิดนึงนิดนึง อันนี้เจอริวริวนี่มันจะเป็นแบบ แนวตั้งอ่ะ บทลงโทษมันจะเป็นแนวตั้ง แถวซ้ายสุด เมื่อกี้เห็นเป็นสีแดงมั้ง ทั้งนั้นเราควรเอาสีแดงไว้ตรงนี้ แล้วก็แบบแจมสีแดงไว้แถวซ้ายก็ได้เพราะว่ามันไม่ค่อยมาพังให้เราเท่าไหร่หรอก เน้นเรียงๆให้สวยๆไว้นี่อย่างนี้เลยนี่ โอ้โหเรียงเป็นแถวสวยๆอย่างนี้เลย
มันสวยเนาะ
พังบ้างพังบ้าง นี่ไงแล้วพังตรงนี้นี่ คือเคนน่ะ
ใช่
ถ้าเคนน่ะมันจะเป็นแบบ สีแดงอ่ะแถวล่างเลยเว้ยถ้าเกิดเราทำลายแบบเยอะพออ่ะมันสีจะไม่สวยไงมันจะเละๆมันจะเป็นแบบสีแดงสลับสีเขียว แต่ถ้าเราค่อยๆต่อมันอ่ะมันจะตกใส่สีแดงให้มันเว้ยซึ่งมันไม่แนะนำให้ทำอย่างนั้นถ้าเล่นตัวเคนนะ
เออ
ไม่งั้นอีกฝั่งสีแดงจะเยอะมากเนี่ยส่วนในริวเนี่ยมันจะแบบเป็นแนวตั้งเห็นป่ะสีเป็นแนวตั้งเลย ถือว่าก็สู้ง่ายนะ ไปพังก่อนเดี๋ยวมันลิดเยอะไอ้พวกนี้ นี่ แถวนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าโอเค ตัวสีเหลืองทำลายมาแล้ว ทำลายไปก่อนนี่
ถ้าไม่แน่จริงมาอยู่ไม่ได้
อันนี้ ใส่ไปเลยนี่รับรองไม่รอด
ตาย
ไม่รอดหรอก
เอืออุ้ย
เฮ้ย ต่อไปก่อนต่อไปก่อนเดี๋ยวมันนับถอยหลังถึงโอเค
ไม่น่า มันหาจริงวะเนี่ย
เฮ้ย นั่นแหละหมด hard แล้วไป เราจะมา test จนครบ8ตัว อันนี้ ไม่น่ามีอะไรน่าเป็น cutscene ธรรมดาธรรมดาให้ดู <laughs> ปลอมเป็นซากุระ ให้เป็นแดนได้ด้วย มาตัวที่5เนี่ยเจอเลยมอริแกนมอริแกนนี่คือสีแดงจะอยู่ตรงกลาง แต่มันก็เสี่ยงเพราะว่ามันเป็นช่องที่เพชรลงมาพอดีไง
เออ
เราก็เอาสีแดงไว้ริม2อัน ให้ตรงกลางมาเสริมสีแดงนี่อย่างนี้เลย อย่างนี้ แต่อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ค่อย มา เล่นเราเท่าไหร่อ่ะยกเว้นแบบเป็นกองใหญ่จริงๆคอมมันร้าย
เออ
ท่านั้นเราก็เน้นต่อไวๆแล้วกันแล้วค่อยฆ่ามันให้ตายเลย นี่ มันเหมือนเป็นเกม fighting น่ะ fighting แบบ puzzle นิดนึง
ใช่
นะ ยุคนี้มีป่ะเกมแนวนี้ นี่พังก่อนเลย
โอ้ยนี่ไม่เจอเลยนะ
เนี่ยพังแข่งกันนี่
หรือไม่ได้สรรทักหาเกมแนวนี้
โอ้ โอ้โห
โอ้โหย
สีแดงถ้าสีแดงอันนั้นมันครบ
คอมมันโหดว่ะ
5ตาเนี่ย ต้องพังสีแดงแล้วล่ะเนี่ยสีแดงพังแล้ว โอ้แต่ยังสะสมได้ไม่เยอะเท่าไหร่เลยอ่ะเสียดาย โอ้แต่สีเราเละอยู่ สีเราที่ส่งมาให้เขาคือเละอยู่ ทำลายยากอยู่ คือเคนกับแดนอ่ะจะคล้ายๆกันแต่แดนมันจะเป็นแนวตั้งนะเคนจะเป็นแนวนอน
เออ
คือเคนอ่ะต่อให้ส่งไปแบบเยอะๆอ่ะยังไงสีมันก็เละ เนี่ยพังอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีอุ้ยมันมีเพชรออกมาว่ะโอ้ตายก่อน
อุ้ย
ที่ช้าๆกว่านี้นิดนึงนะมันใช้เพชรทำลายไปแล้วหนึ่งสี
<laughs> เรียบ น่าจะเรียบร้อยเลย
จริงๆเคนนี่ก็ถือเป็นตัวค่อนข้างโกงอยู่
อ่ะ
มันหมายถึงว่าสีมันค่อนข้างเละไงถ้าเราส่งไปแบบประมาณแบบ เกิน10ขึ้นไปอ่ะมันจะเละๆเป็นแดงเขียวอย่างเงี้ยมันจะสะสมยาก
อืม
แต่อย่างที่บอกไม่เน้นสะสมจากของศัตรู เน้นสะสมจากที่มันส่งมาให้เราเนี่ยแหละ ซากุระนี่จะเป็นเขียวนอกมาแล้วแดงแดงสี่แถวตรงกลาง ฉะนั้นก็ สะสมแดงไว้แล้วกัน นี่ เนี่ยดูสิสังเกตสิว่ามันจะไม่แบบ ไม่ค่อยส่งอะไรมาให้เราเลย
อืม
โอ้โหตัวทำลายมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเอาแดงมาเยอะๆเนี่ยมันจะค่อยๆส่งแดงมาแต่ว่าถ้ามันส่งเยอะไปอ่ะมันจะมีฟ้าแจมมาด้วย แต่ถ้ามันส่งน้อยๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันจะมีแต่แดงอุ้ย ส่งอะไรมา ทำลายสีเหลืองก่อน อุ้ยสีแดงพังไปด้วยเลย
อุ้ย
เอาไป
ตาย กูยังรอดอยู่วะ
เฮ้ย
ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
ถือว่า
เมื่อกี้คำนวณไปแล้วทุกอย่างใช่ไหม
<laughs> ไม่อ่ะเมื่อกี้มันพังเอง <laughs> ไม่ถือว่านึกถึงวัยเด็ก
<laughs> เฮ้
เกมนี้ เล่นกับคนเล่นแข่งกัน ชนะทุกคนอ่ะกูอ่ะ
อ่า
เฮ้ย มีอะไรมา Here come a new challenger ว่ะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน มีตัวพิเศษด้วยนี่ดีเวลอต ไม่แน่ใจ
เคยเจอไหม
เคยเจอลืมไปแล้วมันจะมีตัวพิเศษอยู่ประมาณ3ตัวมั้ง
อ๋อ โหดด้วย
โอ้โหดโหดคือ มันพังนิดเดียวอ่ะเราได้เพชรเยอะมากอ่ะไอตัวบทลงโทษมันเหมือนแบบเยอะกว่าชาวบ้านเขาอ่ะ แต่ก็อย่างที่บอกเราก็เน้น เน้นเอาจากที่เนี่ยแหละที่มันตกมาปกตินั่นแหละไม่ต้องไปเน้นจากเขาหรอก หัวเราะได้อย่างแบบ สะใจมาก โอ้จะสู้ได้ไหมอ่ะ ไม่ลองไม่รู้สีก็เละๆด้วย คือคาดเดาสีมันไม่ได้เลยอ่ะเละๆ แต่นั่นแหละ แถวบ้านสมัยเด็กเราเก่งสุดเราต้องชนะ เฮ้ย
เล่นกันอยู่สามคนเก่ง
เล่นกันอยู่3คนใช่
อุ้ยสวย
นี่ไงโถจะไปยากอะไร เอาไป แหมเมื่อกี้ซ่านะเมื่อกี้ซ่านะเอาไปเลย
อุ้ย อุ้ยตาย
นี่แน่ โอ้โหพังเลยว่ะ บอกแล้วอย่ามาแหยมอย่ามาแหยมกับเคนเนี่ย อ้าว มันไม่ถือไปด่าน7หรอวะ
เออ
เอาต้องเล่นด่าน7ซ้ำอีก มา เซียนโกะ อ๋อก็คือไอ้เมื่อกี้ที่เราต้องเจอไง แต่ไอ้นั่นมันมาแทรกก่อน เหมือนกับเป็นสีฟ้ามั้งแถว2กับแถว3เนี่ยดูดิ ไม่มา สีที่ต้องการจะไม่มาแล้วอะไรเนี่ยโอ้มากันเต็มเลยเนี่ยโอ้ไม่ได้อยากได้สีเหลืองเหรอ เดี๋ยวสีเหลืองมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพังเลย เอาไป นี่ เก็บสีฟ้าเยอะๆโอ้ไม่มาอีกแล้ว พังไปก่อนนี่ เอา combo เอา
ได้เพชรป่ะ
combo นี่เอา combo โอ้ไม่เอาก็ได้เอาสีเหลืองแทนแล้วกัน
<laughs>
นี่ถ้าเกิดเราเนี่ยไปที่เอ้าลืม จะให้ดูว่าถ้าเราเอาแบบไปที่พื้นไม่มีสีมันจะไม่พังสีไหนเลย แต่พอดีอีกข้างมันเป็นตัวทำลายสีเหลืองพอดี พลาดแล้วเนี่ยเอาไงดี ทำอะไรไม่ได้ <laughs> คือไม่มีสะสมแล้วอะ งั้นก็เน้นตอดแล้วกัน เน้นตอดให้งง
ได้อยู่เนี่ยมัน
เน้นตอดไปก่อน เน้นตอดอ้าว
อ้าว
ตายเองเลยนี่หว่า
มันก็ไม่ได้สี่เหมือนกัน
มา ตัวสุดท้าย ไป นี่เจอพวกเดียวกันเอง เป็นเคนเหมือนกัน เคนนี่คือแถวล่างทั้งหมดจะเป็นสีแดง ฉะนั้น สบายๆสะสมสีแดงอย่างเดียวเลยนี่ สีแดงมาแล้ว กระเด้งกระเด้ง <laughs> ชอบเสียงมันจัง นี่เห็นไหมมันจะส่งสีแดงมาให้เราอย่างเดียวเลย ส่งมาส่งมามันไม่ส่งเลย ไม่ค่อยอยากต่อเล็กต่อน้อยอ่ะ ต่อเล็กต่อน้อยไปเขาก็จะได้แต่สีแดงเราไปเหมือนกัน โอ้โหทำลายสีเหลืองแหละ อาณาจักรสีแดงใครจะ พังก่อนอ๋อของเขาพังไปแล้ว เอาไปเลยเนี่ยเดี๋ยวนับถอยหลัง5วิเฮ้ย5 turn 3 turn 2 turn turn สุดท้ายมึงตายแน่นอน เอาไปเลย
โอ้
ไม่ตายหรอก แต่เกือบๆต้องย้ำต้องซ้ำต้องซ้ำ
ตายตายเถอะ <laughs> ตายเถอะ
อะไรแบบนี้มันต้องซ้ำไม่งั้นมันเหิมเกริม
ขนาดนี้
ไป ไม่แน่ใจว่ามีตัวพิเศษอีกหรือเปล่าเหมือนเป็นบอสนี่ไง เอ๊ะเจอแดน แดนนี่คือสีแดงล้วนๆแต่มันจะมาในปริมาณที่เยอะมาก
มันดูเกรียนดีนะไอ้เนี่ย
ทำไมฉากหลังมันเป็นฉากอาคุมะวะนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ
ฮะ
มันหลอกให้เราตายใจเว้ยจริงๆเป็นอาคุมะ
อ๋อ
ฉากหลังดูมันไม่ใช่ฉากแดนอะ โอ้สีพอๆกับดีวีลอตเลยคล้ายๆกันเลย
แต่คือก็มีเจอแดนด้วยใช่ไหม
อาจจะมีเจอถ้าเล่นตัวบางตัวมั้งไม่แน่ใจอ่ะ มีมั้ง ต้องเล่นตัวอื่นหรือเปล่าถึงจะเจอแดน ไออันนี้ก็ไม่มีอะไรชิวๆทำใจนิ่งๆแล้วค่อยๆโอ้โหมึงให้กูเยอะไปแล้วนะเดี๋ยว โอ้ย เอ้ย เอาสีเหลืองพังไป มีของช่วยชีวิต
เออ แต่เมื่อกี้นี่น่าจะได้สี แดงสีเขียว
โอ้ยโอ้ยอย่าให้มานะอย่าให้มานะอะไรก็ได้สีแดงเหรอเอาสีแดงไว้ก่อน โอ้ยมาเถอะสีเขียวมาแล้วนั่นแหละสีแดงมาต่อ คอมโบไปเลย
สวย ไป
เอ
เออ ไป
นี่ไงจบเรียบร้อย ไหน มาอีกป่ะเนี่ย จบแล้วใส่ชื่อเลย นี่แคปคอมแน่ๆ
แคบหมู
แคปหมู
Game over.
โอเค game over แล้ว ก็เนี่ยแหละครับจบแล้วสำหรับเกมอะไรนะ Super Puzzle Fighter 2 Turbo ถ้าใครคิดถึงก็
ไป
ไปหามาเล่นได้ เกมวัย เด็กอะยุค 90 ป่ะเรารีวิวแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะ
โอเคสวัสดีครับ
カプコン。